ชื่อปานจันทร์จิตตีพจน์นะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการอยู่ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองตูม งานที่ทำก็จะทำในส่วนของงานพยาบาลนะคะ แต่ว่าด้วยงานพยาบาลก็จะครอบคลุมทั้งหมดแหละทั้งสี่มิติไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมรักษาควบคุมป้องกันโรครวมทั้งเรื่องของฟื้นฟูบำบัดฟื้นฟูประมาณนั้น ในส่วนที่เด่นๆในงานของส่งเสริมสุขภาพจริงๆเนี่ย ยังไงเราก็ยังเชื่อในเรื่องของสร้างน้ำซ่อม ค่ะ ตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือพยายามที่จะส่งเสริมให้ประชาชนได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของสภาวะสุขภาพที่เขาเป็นอยู่ หนึ่ง ทำยังไงถึงจะดีขึ้น ไม่เจ็บไม่ป่วย ถ้าดีให้ดีเหมือนเดิม ถ้ากำลังเสี่ยง ทำยังไงถึงจะไม่ป่วย ถ้าเสี่ยงอยู่ ทำยังไงถึงจะไม่เสี่ยงมากขึ้น นี่นี่คือบทบาทที่เราทำอยู่ ค่ะ ชุมชนรักไตเนี่ยคือต้องต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ มองเห็นว่าตำบลหนองตูมน่าจะได้โอกาสในส่วนนี้ เราก็มองเห็นตัวเองเหมือนกันว่าปัญหาเรื่องนี้ยังเป็นปัญหาใหญ่ของชุมชน เรื่องโรคเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวาน ความดัน เรื่องของภาวะไตเสื่อมนะคะ พวกนี้ยังยังเป็นปัญหา และเมื่อเมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องต้องร่วมโครงการตรงนั้น เราก็พยายามไปรวบรวมข้อมูลตัวเอง เราก็เจอจริงๆว่า ประเด็นปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องพฤติกรรมสุขภาพ เป็นปัจจัยที่ส่งให้เกิดเรื่องของโรคเรื้อรังทั้งหมด แล้วเราก็เลยพยายามส่งเสริมในส่วนของ สามอ สองส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ ไม่สูบบุหรี่ และก็ไม่ดื่มสุรา เราใช้หลักการพวกนี้เข้ามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของประชาชน เริ่มต้นจากการที่เรามองเห็นปัญหา เรารวบรวมข้อมูลเสร็จ เราเอาข้อมูลนั้นเข้ามาตีแผ่ในชุมชน เอามาให้ผู้นำชุมชนรับทราบ เอามาให้พระสงฆ์หรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคนในชุมชนเข้ามาเห็นปัญหาร่วมกัน แล้ววิเคราะห์ปัญหาร่วมกัน ดูซิว่า ชุมชนอยากแก้เรื่องอะไร ค่ะ ของหนองตุ่มเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหาร โดยเฉพาะเรื่องของอาหารที่มีรสชาติค่อนข้างเค็ม นะคะ เพราะว่าอาหารพื้นถิ่นของคนอีสานเนี่ยเน้นเค็มเป็นหลัก เน้นเผ็ดตามมาประมาณนั้น แต่อาหารเค็มเนี่ยมันจะไปส่งผลต่อเรื่องของภาวะไตตามมา และเมื่อดูข้อมูลเนี่ยกลายเป็นว่าคนในพื้นที่เราเนี่ยคนไข้ hypertension หรือคนไข้ความดันโลหิตสูงเนี่ยเยอะมาก นะคะ ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ กว่าราย จากคนไข้โรคเรื้อรังทั้งหมด หกร้อย กว่ารายนะคะ เราก็เลยมองว่าเอ้ยนี่มันเป็นโอกาสนี่ เหมือนเหมือนที่บอกเมื่อกี้คือพอเราทำให้ชุมชนเห็นปัญหาร่วมกับเราปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูซิว่าชุมชนอยากแก้เรื่องอะไร ชุมชนอยากแก้ไขเรื่องของการเกิดโรคเรื้อรัง ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคเรื้อรัง โอเค เราเห็นเราก็เลยมาวิเคราะห์ร่วมกันนะคะ พระสงฆ์ก็จะเป็น หนึ่งกลุ่มที่เป็นเรื่องของ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียประมาณนั้น ท่านก็เลยมา คุย และสิ่งหนึ่งที่เป็นเป็นทริคออกมาจากการร่วมประชุมกันคือท่านพูดว่าพระเป็นผู้ถูกกระทำ ตัวนี้คลิกตัวเองทันทีเลย เอ๊ะ เกิดอาการเอ๊ะขึ้นมาว่า ทำไม พระอยู่ในวัด ทำไมพระเป็นผู้ถูกกระทำ ก็เลยได้นั่งคุยกับท่านค่ะ ได้นั่งคุยกับท่าน ท่านก็เลยบอกว่าพระ เลือกกินไม่ได้ เลือกฉันไม่ได้ โยมเอาอะไรมาให้ก็ต้องฉัน ค่ะ แล้วเราก็เลยไปคุยกับญาติโยมประมาณนี้ว่า พระบอกว่าพระเป็นผู้ถูกกระทำ ญาติโยมรู้สึกยังไง ญาติโยมก็บอกว่า ก็คงจะเป็นตามนั้น ก็จะจริงตามนั้น เพราะว่า เอาอะไรมาท่านก็กิน เรากินอะไรท่านก็ได้กิน ถ้าเรากินเค็มท่านก็ได้กินเค็มเหมือนกัน ประมาณนั้นค่ะ ก็เลยเกิดเรื่องของปิ่นโตรักไต แก้ที่ไหน ก็เลยมองว่าเออแก้ที่ส่วนของความรู้ของประชาชนก่อน ของชาวบ้านของญาติโยมที่เอาปิ่นโตมาถวายพระก่อน แก้ตรงนั้น แล้วก็เพื่อจะให้ได้ผลกระทบที่สุขภาพของพระสงฆ์ ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการปิ่นโตรักสุขภาพหรือปิ่นโตรักไตตรงนี้ก็คือสร้างเสริมเรื่องของความรู้แก่ประชาชนและก็ญาติญาติโยมที่มาถวายปิ่นโตที่วัดนะคะ โดยคาดหวังว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นก็คือสุขภาพของพระสงฆ์จะดีขึ้น ได้รับอาหารที่เค็มน้อยลง ประมาณนั้น นี่คือวัตถุประสงค์ ก็เข้าไปให้ความรู้โดยเชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นนักโภชนาการ ไม่ว่าจะเป็นพี่พยาบาลนะคะ มาให้ความรู้กับประชาชนในการจัดปิ่นโตเพื่อจะมาถวายพระ และก็พยายามที่จะส่งเสริมในส่วนของการรับรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปสเตอร์ เอกสาร ประมาณนี้มาให้ประชาชนรับรู้ความรู้ค่ะ นั่งแม่นั่งให้นั่งก่อนเด้อ ไปจังไดมาจังไดจังไดมาวัดหูว่าเจ้าของเป็นความดันหรือจังไดหูอยู่แม่นบ่ว่าตอนนี้เป็นความดันสูง เราเป็นความดันสูงแฮงเติบเด้แม่ ความดันมันจะมีสองท่าเนาะ ตอนหัวใจมันบีบตัวเคาะ กับตอนหัวใจมันคลายตัว แล้วก็อย่าเครียดมาก อย่าจริงจังอีหยังกับชีวิตหลาย อันที่สามคือลดเค็ม อย่ากินเค็ม อันที่สี่ผงชูรส พยายามเอาออกจากเฮียนให้ได้ ลงตรงๆเนี่ยสิแม่แม่ มื้อหนึ่งแม่ต้องเฮ็ดจั่งซี้ สิเฮ็ดหยังตื่นนางก็บ่ว่า แต่ จะต้องแกว่งแขนแบบที่นางว่ามื้อละสามรอบ พยายามให้เห็น ให้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างเช่น คนป่วยในชุมชน ชี้ให้แม่เห็น โดยยก โดยยกตัวอย่างให้เห็นตามเคสนะคะว่าเนี่ยเห็นไหม ในคนไข้ที่เราเป็นความดันโลหิตสูงด้วยกัน คือป่วยด้วยโรคเรื้อรังเหมือนกัน ทำไมคนนี้เขาถึงคุมได้ ทำไมคนนี้เขาคุมไม่ได้ และถ้าคุมไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้น คือพยายามยกตัวอย่างให้เห็นของจริงที่เกิดขึ้นในชุมชน ประมาณนั้นนะคะหนึ่ง หนึ่งส่วน แล้วก็พยายามหาเทคนิคต่างๆ เพื่อจะมาให้ชาวบ้านเรียนรู้ อย่างเช่นเรื่องของ YouTube เรื่องของเพลงที่ชาวบ้านรับ รับได้ง่ายๆ เรื่องของหมอลำที่เกี่ยวกับอาหารพวกนี้ค่ะ ให้ ให้ชาวบ้านได้รับทราบ
ทำอาหารมาถวายพระกันเป็นปิ่นโตสร้างกันปิ่นโตรับรองจะลดโรคภัย ไม่หวานจึงจะใช้ได้ ขนมนั้นต้องเลือกที่ไม่หวานจัด
ต่อต้านไม่เคยเห็น แต่ว่าต่อรองมีบ้าง ขอ ขอชิมหน่อย อะไรประมาณนี้ เราก็ยืดหยุ่นตามบริบท อ่ะ ชิมได้ วันนี้กินไอ้นี่ได้ แต่พรุ่งนี้อาจจะกินไม่ได้นะ ขอเป็นว่าอาหารจืดๆหน่อยละกัน หรือใช้การปรับเปลี่ยน นะคะ อย่างเช่นเคย จำปลาแดกเนาะ บ้านเราก็จะเอิ้นว่าจำปลาแดก อ่า กินปลาแดกทุกวันทุกวัน เราก็ต่อรองว่า อ่ะ ขอเป็นสามวันในหนึ่งสัปดาห์ได้ไหม สามมื้อในหนึ่งสัปดาห์ได้ไหม หรือ เคยชินกับการกินข้าวเหนียวตอนเย็น จ้ำแจ่ว ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วตอนเย็น เอาใหม่ได้ไหม ขอเปลี่ยนไปเป็นข้าวต้ม ขอเปลี่ยนไปเป็นข้าวเจ้า แล้วก็กินกับไข่ต้มแทน แทนที่จะไปกินกับไข่ทอดแล้วใส่ผงชูรส หรือใส่น้ำปลา ใส่ซอสลงไปอีก อะไรอย่างเงี้ย คือ คือใช้การต่อรอง เพื่อให้ค่อยๆเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อันเนี้ยพอไหว ค่ะ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ เราตกใจ เมื่อปี หกหนึ่ง เราเข้ามาสำรวจข้อมูล หลังจากที่เราคุยกับชาวบ้านเสร็จ เราลงมาสำรวจข้อมูล สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้คือร้านค้าประชารัฐ ที่นี่จะมีร้านค้าประชารัฐที่บ้านหนองบัวน้อย ทุกคนจะเอาบัตรสวัสดิการมาแลกซื้อสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เราไปเก็บข้อมูลการขายผงชูรสในหนึ่งเดือน ที่นี่ขายได้ สี่สิบ ลัง สี่สิบ ลังต่อหนึ่งเดือน เราตกใจ เราไม่คิดว่าเราจะเจอตัวเลขแบบนี้ เราก็เลย เฮ้ย งั้นผงชูรสเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราต้องเข้าไปดูแล เข้าไปจัดการ ประมาณนั้นค่ะ เราก็เลย อ่า เข้าไปดูซิว่า เอ๊ะ แล้ววิถีชีวิตคนโบราณ ถ้าไม่มีผงชูรสเขาใช้อะไร เขา เขามีการปลูกต้นผงชูรส เขาเรียกว่าต้นผงชูรส ใช้แทนผงชูรสในปัจจุบัน เขาใช้ยอดมันมาเด็ดใส่ในแกง เพื่อจะช่วยให้รสชาติมันอร่อยมากขึ้น นัวมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้ผงชูรส และเราก็พยายามหาดูซิว่ามีน้ำปลาที่มีโซเดียมต่ำๆ มีไหมในชุมชน ในตลาด มี ตรงนี้เราก็ไปแนะนำกรรม กรรมการที่เขา ทำร้านค้าประชารัฐอยู่ว่าลองดูไหม ไปลองซื้อน้ำปลาพวกนี้ลองมาขายคู่กันไหม แล้วก็วางไว้ด้านหน้าๆหน่อยนะ อย่าไปแอบไว้หลังร้าน ใช้เทคนิคการมาหน้าๆ เห็นก่อนหยิบก่อน ประมาณนั้นค่ะ ก็ ก็โดย โดย โดยมากจะใช้ประมาณนี้
ว่าซั่น เอ่อ ต้นผงชูรส ครับ ผงชูรสในนี้ก็มีครับ เป็นสมุนไพรครับ
จริงๆกับชาวบ้านไม่มีปัญหาในเรื่องของเพศ เพราะเราไม่ได้ใช้เพศในการทำงาน เราใช้บทบาทการเป็นพยาบาลวิชาชีพในการทำงานค่ะ กับชาวบ้านไม่มีปัญหา แต่กับพระสงฆ์เนี่ยอาจจะถือว่าไม่ได้เป็นปัญหา แต่เป็นเงื่อนไขเล็กๆ ที่ถ้าเราจะมาหาพระสงฆ์เราอาจจะต้องชวนคนมาด้วย เราคงไม่ไม่มาเดี่ยวค่ะ อีกอย่างก็คืออาจจะต้องดูช่วงเวลาที่เหมาะสมว่าท่านทำกิจของสงฆ์ในช่วงไหน ตรงนั้นเราก็จะพยายามไม่มารบกวนท่านค่ะ แล้วก็วิธีการสื่อสารคือพยายามทำให้มันเป็นเขาเรียกอะไร เป็นธรรมชาติที่สุด เจอท่านที่ไหนก็ทัก หรือเข้ามาก็พยายามพูดเรื่องของสุขภาพ ให้ท่านรู้สึกว่าเราไม่ได้มาให้ความรู้อย่างเดียว แต่ถามท่านมาช่วยเหลือท่าน และที่สำคัญคือพยายามสร้างแนวทางการสื่อสารเพิ่มขึ้น อย่างเช่น อาจจะเป็นเรื่องของไลน์ อาจจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์ที่ที่ให้ท่านไว้เพื่อเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาหรือท่านสงสัยข้อมูลอะไรท่านก็จะได้ถามเรา แล้วก็ใช้เรื่องของการแนะนำแอปพลิเคชันต่างๆ หรือความรู้ต่างๆที่อยู่ในมือถือ แหล่งความรู้ตรงไหนที่ท่านจะสามารถค้นหาได้จากโรงเรียนแพทย์ จากโรงพยาบาลของรัฐที่น่าเชื่อถือ ก่อนที่ท่านจะเผยแพร่ความรู้ข้อมูลด้านสุขภาพออกไปให้ประชาชนเนี่ย ข้อมูลที่เผยแพร่ตรงนั้นน่าจะได้เชื่อได้แน่ว่ามีความจริงอยู่ประมาณนั้นค่ะ
โครงการได้มีการเผยแพร่สื่อสงฆ์ไทยไกลโรค ผ่านทางโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook และ YouTube รวมไปถึงเว็บไซต์ที่มีสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบโปสเตอร์ หรือหนังสือต่างๆของโครงการที่คนทั่วไปสามารถดาวน์โหลดเพื่อใช้เป็นคู่มือดูแลสุขภาพและโภชนาการได้อีกด้วย
หลวงตาประยูรเป็นหลวงตาที่ประจำอยู่วัดจันทรังสีของบ้านหนองบัวน้อยของเรานะคะก็ปกติตัวเองเข้ามาทำงาน ก็จะเจอท่านและมองเห็นว่าท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นท่านพูดอะไรก็จะมีคุณตาคุณยายเชื่อถือท่านปฏิบัติตัวเป็น ต้นแบบที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราซึ่งเป็นเจ้าที่สาธารณสุขได้เข้ามาคุยกับท่านเราอาจจะได้พลังอีกหนึ่งพลังของคนที่จะสื่อสารเรื่องสุขภาพได้ดี ประมาณนั้นก็ก็เลยเข้ามาคุยกับท่านซึ่งท่านก็เมตตาท่านก็พูดด้วยท่านก็คุยด้วยด้วยความเมตตาที่ท่านมีทำให้เราทำงานเรื่องนี้ง่ายท่านเองแต่ก่อนเนี่ยท่านก็เคยเล่าให้ฟังว่าท่านก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ และท่านก็ไม่สนใจประมาณนั้นค่ะเราก็มาคุยกับท่านบ่อยๆท่านก็เริ่มเห็นความตั้งใจจริงของเราที่อยากให้ท่านดูแลเรื่องสุขภาพค่ะแล้วพอทาง อำเภอเมืองทางโรงพยาบาลขอนแก่นเขาจัดทำโครงการเรื่องของการดูแลสุขภาพพระสงฆ์โดยพระสงฆ์เองเราก็ส่งหลวงตายูนเข้าไปอบร่วมอบรมในโครงการนี้ทำให้ท่านเป็นต้นแบบที่ดีในการดูแลสุขภาพค่ะซึ่งท่านก็ปฏิบัติให้เราเห็น ค่ะท่านจะพยายามลดน้ำอัดลมท่านบอกเลยตั้งแต่ไปอบรมมาท่านไม่ทาน ประมาณนั้นแล้วท่านก็ทำให้เห็นว่าเช้ามาท่านก็มีการกวาดลานวัดทำทำให้เห็นว่าเป็นต้นแบบที่ดีด้านสุขภาพสุขภาพท่านก็ดีขึ้นและที่สำคัญท่านขยายความรู้ในส่วนนี้ที่ได้ไปอบรมเนี่ยให้พระสงฆ์รูปอื่นๆในวัดท่านคอยแนะนำคอยเป็นที่ปรึกษาคอยบอกกล่าวประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญท่านขยายความรู้กลุ่มนี้ไปหาญาติโยมที่มาวัดด้วยโดยการแสดงธรรมเรื่องของอาหาร อย่ากินเค็มมากถ้าอยากอยู่กันนานๆอยากให้พระอยู่ด้วยนานๆก็อย่าเอาของเค็มมาให้พระกินเยอะอย่าเอาของมันมาให้พระกินเยอะท่านก็จะ เล่าให้ชาวบ้านฟังและที่สำคัญท่านลงมือทำด้วยตัวเองเมื่อไหร่ที่มี อสมรวมกลุ่มกันเพื่อจะไปดูแลสุขภาพประชาชนในการควบคุมโรคประมาณนี้ท่านก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้าไปร่วมในกิจกรรมนั้นอย่างเช่นการควบคุมลูกน้ำยุงลาย หรือไปติดตามเยี่ยมบ้านในกลุ่มคนไข้ที่เป็น กลุ่มไข้ palliative care กลุ่มไข้ระยะสุดท้ายคนไข้ระยะสุดท้ายประมาณนี้ค่ะ ประทับใจตรงที่เห็นว่า พระสงฆ์ไม่ใช่คนที่อยู่วัดอย่างเดียวไม่ใช่ ทำหน้าที่เพียงแค่ในวัดของท่าน ค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเข้ามาหาท่าน และเราตั้งใจจริงที่จะทำให้ท่านเห็นว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ เราคนเดียวซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคนเดียวเนี่ย ทำไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้รับความร่วมมือจากพระสงฆ์ได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมเนี่ย งานมันขยับไปได้เร็วจริงๆ แล้วทุกคนช่วยกันทำ ทำได้เร็ว ทำได้ไกล และทำได้ใหญ่ ตรงนี้ทำให้เรารู้สึกประทับใจมากว่าเฮ้ยเขาเป็นชาวบ้านก็จริงนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปิดโอกาส ในการเรียนรู้แก่เขา แล้วเราเข้าไปเป็นคนส่วนหนึ่งที่สร้างเรื่องของความรู้เนี่ย เขาทำได้ดีจริงๆ และสุดท้ายที่สุดผลก็ไปตกเรื่องของคุณภาพชีวิตของชาวบ้านเอง ถึงเขาเป็นชาวบ้านเขาก็ดูแลตัวเองได้ เพียงแค่เราเปิดโอกาสให้เขา และเข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้ในเรื่องพวกนี้ ค่ะ สุขภาพที่ดี มันไม่มีขาย ยังไงถ้าอยากได้มันต้องทำเอง อโรคาปรมาลาภายังเป็นคำที่จริงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือพระสงฆ์ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ท่านเจ็บป่วยเนี่ย ผลที่กระทบไม่เพียงแต่ตัวเอง กระทบไปที่ครอบครัว กระทบไปกับคนข้างบ้าน กระทบไปกับทุกๆคนนะคะ ซึ่งจะนำมาซึ่งของความทุกข์ทั้งหมด เมื่อไหร่เพียงแค่ท่านปรับพฤติกรรมตัวเอง หลักการง่ายๆเพียงแค่สามอและสองสออย่างที่ว่ามา ก็จะทำให้ท่านมีสุขภาพที่ดี นะคะ แล้วก็ส่งผลถึงคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย และที่สำคัญความรู้เรื่องสุขภาพตอนนี้ ไม่จำเป็นจะต้องมาจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างเดียว หลายๆอย่างที่อยู่ใกล้ตัวมือถือที่ท่านมี มันสามารถหาความรู้ได้จริงๆนะคะ ใช้สิ่งนี้ให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดการรอบรู้เรื่องสุขภาพของตัวเองนะคะ ท่านจะได้ไม่เจ็บป่วยและมีชีวิตที่ มีแต่ความสุขและอยู่ด้วยสุขภาพที่ดีตลอดไปอะค่ะ